โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ก่อนจัง เอาต้น พูดนะ สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พออาหารเสร็จดีพาไปเยี่ยมพี่หม่ำวันนี้ไปเที่ยวหาพี่หม่ำดีกว่า ถอยมือถอยให้ไปบุญกินกล้วยก่อน บุญมานี่ มือเลย มือ พอไม่ทันนะครับตอนเช้านะครับประมาณนี้ครับ ทำเป็นเล่นไม่บุญ หล่นหมดแล้วเองอ่ะ ให้แม่มือกินดีกว่าเอง เล่นมากกว่า เนี่ยแกล้งมันแกล้งไปบุญ แกล้งดูเดี๋ยวไปดูเป็นยังไงดูดูดู ดูดูแกล้งโดนแกล้งโดนแกล้งพ่อสวัสดีจ้าสวยก่อนจ้ายอมทุกอย่างเวลานี้ยอมทุกอย่าง เวลานี้หนูยอมทุกอย่าง หนูอยากกินอ่ะหนูยอมทุกอย่างเวลาเนี้ย อะไรก็ยอมเธอ ใช่ไหมบุญ อะไรก็ยอมช่วงนี้ใช่ไหม ตื่นมากินอย่างเงี้ยถูกใจเขา ตื่นมาจะกินอย่างเงี้ยถูกใจก็เลยแหละ งวงน้อยๆไม่ใช่ธรรมดานะครับในมือน้อยๆนี่ไอ้งวงเล็กๆนี่ดื้อมากเลยนะงวงเล็กๆนี่ จอมซนนะจะให้ออกมาได้นะถ้าออกมาเนี่ยจะวิ่งชนให้หมด เละหมดเลยข้างนอกอ่ะถ้าได้ออกมาแล้ว อย่างงี้เขาจะเรียกใบบุญจอมป่วนนะ เอาไปแล้วไปหาเรื่องแม่มวยแล้วนะวิ่งวิ่งไปหาเรื่องแม่มวยแล้ว โอ เคกินนี้ก่อนตอนเช้า ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่หม่ำนะครับไปทำความสะอาดพี่หม่ำมันก็ไปแวะไปหาการเกตด้วยนะครับผมตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆครับวันนี้ นะครับอยู่ประมาณนี้เลยครับ นะครับสองแม่ลูกอยู่ตรงนี้แม่เหมยตาสวยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่หม่ำพี่หม่ำนี่ออกจากตรงนี้ไปไกลพอสมควรนะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับผมสองร้อยเมตร เพราะว่าอยู่ไกลกันไม่ได้เป็นแฉะช่วงนี้ฝนมันตกนะครับต้องแยกให้อยู่ไกลๆกันหน่อยจะได้ไม่แฉะได้ดูแลความสะอาดง่ายนะครับผม นี่คือพื้นที่ที่เราอยู่กันนะครับ จะมีแต่ป่ายางแบบนี้นะครับผม มีป่ายางพารา อยู่นู่นจะเป็นบัวตองครับนู่นครับบัวตองเห็นไกลๆนู่นครับ บัวตองอยู่นู่นครับ สาวซ่าของเรา เดี๋ยวเราจะไปหาการเกตก่อนค่อยไปหาพี่หม่ำเนาะ นี่ครับ สาวสวยของเรา ตอนนี้น้องอ้วนมากเป็นหมูไปแล้ว กลายเป็นหมูตอนไปแล้ว นะครับเด็กหญิงบัวตองของเรานะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ นะครับบัวตอง สวยมากครับสวยมากยกมือใส่นู่นครับกวักมือใส่นู่น นะครับบัวตองอยู่นู่นครับ อยู่ข้างหลังนู่นก็จะเป็นทองดีนะครับผม อยู่ใกล้ๆนี่ก็จะเป็นแม่มุก นะครับ แล้วเราไปหาสาวสวยของเราดีกว่า ไปหาสาวท้องของเรา ที่คาดว่ากำลังจะตั้งท้องอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้อยู่นี่อยู่นี่ นะครับตื่นเช้ามาก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะว่า ยังไม่ทำความสะอาดเลยตอนเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ขี้ช้างนะครับบางคนยังไม่รู้ว่า ช้างขี้สวยเป็นยังไงนะครับผม คือขี้ช้างถ้าอยู่ประมาณนี้เขาเรียกช้างสมบูรณ์นะครับ ช้างสมบูรณ์แล้วขี้จะจะเป็นก้อน นะครับออกสีเหลืองอมเขียวนะครับหรือเขียวขี้ม้าที่เขาเรียกกันครับนี่ครับต้องเป็นก้อนแบบนี้ครับเป็นก้อนแบบนี้แล้วช้างขี้สวย ขี้ประมาณนี้ช้างแข็งแรงช้างสมบูรณ์นะครับ ช้างสมบูรณ์แล้วก็ช้างเนี่ยถ้าเป็นความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงนะ เป็นชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะไปซื้อช้างหรือจะไปดูช้างอันนี้เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้ จะไปดูช้างหรือไป ซื้อช้างเนี่ย เขาจะดูที่ขี้เป็นหลักนะครับถ้าช้างขี้เป็นก้อนแล้วก็ขี้เยอะ ช้างตัวนั้นจะอายุยืนเลี้ยงง่ายนะครับเนี่ยครับประมาณนี้ครับประมาณกาลเกตนี่คือหนึ่งกองของกาลเกตครับผมประมาณนี้เลย อยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดก้อนนะครับซึ่งเป็นขี้ที่เยอะนะครับ ชาวกะเหรี่ยงเขาจะถือมากเรื่องดูขี้ช้างเนี่ยถ้าช้างขี้ต่อกองกองละเจ็ดก้อนแปดก้อนเนี่ยถือว่าช้างเนี่ยเลี้ยงง่ายแล้วก็อายุยืนแต่ถ้าช้างขี้ไม่เป็นก้อน ขี้ยาวขี้ติดต่อกันไม่เป็นก้อนนะครับ แล้วก็ขี้ขี้น้อยนะครับช้างเชือกนั้นเนี่ยจะอายุไม่ยืนแล้วก็จะเลี้ยงยากนะครับอันนี้เป็นความเชื่ออันนี้เป็นความรู้นะครับผมความรู้ ของชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ชาวสุรินทร์เราก็ดูที่ขี้เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้นับก้อนเหมือนชาวกะเหรี่ยงครับชาวกะเหรี่ยงเขาจะนับก้อนเลยนะครับว่า ช้างหนึ่งเชือกขี้กี่ก้อน เวลาเขาไปดูซื้อช้างเวลาเขาไปซื้อช้างกันนะครับอันนี้เป็นความรู้เลยครับเกร็ดความรู้เลยนะพี่น้องนะ ตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้เลยนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่มานำมาฝากกันนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนครับแป๊บเดียว ครับซึ่งเป็นภารกิจตอนเช้าครับ ภารกิจตอนเช้าของผมก็อยู่ประมาณนี้ครับผมตื่นมาก็ต้องมาทำความสะอาดช้างก่อน นะครับได้กินไปนี้ครับ อ้วนมากครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพี่หม่ำสุดหล่อของเราต่อนะครับ ซึ่งเป็นช้างที่ รู้เรื่องเยอะกว่าเพื่อนอยู่ที่นี่นะครับผม นะครับเป็นเส้นทางที่เราอยู่นะครับพื้นที่ที่เราอยู่กันนะครับ พี่หม่ำของเรานั้นเป็นช้างที่ นิสัยใจคอค่อนข้างที่จะเดาใจยากนะครับผม เราต้องเข้าอย่างระวังแล้วก็ดูแลอย่างระวังนะครับ เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับตอนเช้าๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษดูครับผึ่งหูมาเลยไหม ผึ่งหูใส่เลยนะครับ ผึ่งหูมาเนี่ยเบมา มานี่เร็ว มานี่ มานี่มา สวัสดีครับ ต้องให้สวัสดีก่อนถึงเข้าได้ครับผมถ้าเข้าไป ไม่มีเสียงตอบรับยืนขาแข็งอยู่หูตึง แนะนำไม่ให้เข้านะครับตอนเช้าเนี่ยพี่หม่ำเนี่ยจะเลี้ยงยากหน่อย นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับสวัสดีครับพี่หม่ำครับ นะครับเต้นใส่แบบนี้เข้าได้ครับถ้าแบบนี้เข้าได้นะครับแต่ถ้ายืนหูพึ่ง ไม่แนะนำให้เข้าเลยครับอันตรายพี่หม่ำเนี่ยต้องอ่านใจให้ให้ออกนะครับผมคนเลี้ยงจริงๆต้องดูต้องรู้ครับ ถ้ายืนหูพึ่งอยู่เนี่ยอย่าเข้าใกล้ห้ามห้ามเข้าใกล้ อันตรายเป็น เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละถ้ายืนหูพึ่งอยู่ แต่ถ้าประมาณนี้เข้าได้ครับเข้าได้นะครับ ถ้าประมาณนี้ครับ ถ้าเรียกแล้วตอบนะครับถ้าเรียกไม่ตอบไม่ต้องเข้าเลยสำหรับพี่หม่ำของเรานะครับซึ่งเป็นช้างที่ต้องรู้นะครับต้องรู้นิสัยด้วย ไม่เช่นนั้นเข้าไปเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับผม ช้างดุเนี่ยเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับอันนี้เป็นความรู้ครับความรู้ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำความสะอาดพี่หม่ำก่อนนะครับ โอ้เฮ้ย นี่ต่อมาหน่อยเหรอ เฮ้ยไป มา เอา ครับสวย ครับดังๆ นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับตอนเช้านะครับ ผมก็จะมาทำความสะอาดประมาณนี้ทุกวันนะครับทุกวันทุกเช้าเป็นภารกิจของผมเลยนะครับผม ซึ่งแต่ละวันเนี่ย ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะครับ ทุกวันเลยไม่มีวันเว้นไม่มีวันว่างไม่มีวันหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันอะไรก็ช่างต้องแบบนี้ประจำครับ นะครับสวัสดีแล้วพี่หม่ำทักทายแล้วทักทายแล้ววันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับที่มาชมคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากบอกต่อๆกันด้วยถึงความน่ารักตรงนี้ครับผมวันนี้ก็มีการขายอาหารช้างเพื่อช้างตกงานของเรานะครับอุดหนุนเราได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ